ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หวยล็อตงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 4 8 9 เลขเด่นในตาราง 4 1 8 7 9 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 0 2 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 4 1 7 1 8 1 9 4 7 4 8 4 9 7 8 7 9 8 9 นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 7 เลขชุด 2 ตัว 5 2 5 4 5 6 5 8 7 2 7 4 7 5 7 8 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 9 เข้าหลัก 10 บน ชุด 2 ตัว 9 6 เข้า 2 ตัวบน ยุคทับทิมทองงวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 5 1 7 2 4 เลขชุด 3 ตัว 7 5 4 1 7 2 5 1 7 7 2 4 2 1 5 7 2 5 ชุด 2 ตัว 5 4 7 2 1 7 2 4 1 5 2 5 7 5 1 4 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 1 เข้าหลักร้อย 6 เข้าหลักหน่วยบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์